กองกำลัง มือลง
ลำดับต่อไปครับ
ตรงหน้าไว้อัด มือลง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระฉายลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพระบรมราชินี ตรงหน้า ไว้อัด มือลง
พุทธศักราช 2566 ข้าพระพุทธเจ้า ที่ได้มาชุมนุม กันอย่างพร้อมเพรียงกันณที่แห่งนี้ ตลอดระยะเวลา 70 ปีแห่งการ ทรงปฏิบัติพระราชปณิธานด้วยความที่ดี ทรงพระกรุณาพระราชทานศาสตร์ ผลงานโครงการมากกว่า 4,000 โครงการ ทำจิตอาสาพัฒนา โครงการน้ำ เพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศทางธรรมชาติเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในการปฏิบัติหน้าที่
มือลง
นี้นะครับช่างภาพแล้วก็สื่อมวลชนนะครับกำลังเก็บภาพ ในขณะนี้อยู่นะครับบุรี แล้ววันนี้นะครับชาวตำบลเขา30ภาพแล้วก็
รับช่วงต่อจากนี้นะครับพี่รหัสครับ
ครับก็เป็นเปรียบได้ว่าเหมือนเป็นไข่แดงนะครับ
ครับผม
ก็ทุกคนในลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการถ่ายภาพ นะครับเป็นภาพที่สองเลยนะครับ
กำลังถ่ายอยู่นะครับตอนนี้
ครับ
โอเคครับ
ครับ
ขอหน่อยครับขอหน่อยครับรูปหนึ่งโอเคครับรอยยิ้มนะครับครับผมกล้องนี้ก่อนนะครับ1 2 3อีกรูปนะครับ
ก้าวไปก่อนนะรอก้าวไปก่อน
สร้างฝายเพื่อสกัดน้ำฝนได้มากขึ้นนะ
เชิญเลยครับ
นะครับ ดังนั้นจะส่งผล
กลุ่มที่7รอสัก
การ ทำแนวคลองฝาง
ประดู่ป่าแพนามะขามป้อมมะขามแขกมะขามแดงสมุนไพร
เป้าหมายยังไม่ครบนะครับ990
สีส้มไม้สีน้ำเงินนี้เนาะหลังอาบน้ำล้างมือนะครับ
อสมพี่น้อง
ครับ โอเคครับหนึ่ง สองสามครับ
หรือให้ลง เพราะระยะถ้าลงสู่ใต้ดินเนี่ยระยะค่อนข้างสูง หลังจากที่เรามาทำฝายแบบนี้ ก็ปัญหาเรื่อง